องค์ความรู้ที่สาม คือวิริยะ วิริยะนี่ มาจาก วิระหรือวีระ รากศัพท์เดิมก็แปลว่ากล้าหาญ พระพุทธเจ้า มีบางครั้ง เขาขนานพระนามว่า องค์พระมหาวีระ แต่เผอิญว่า มี เจ้าลัทธิ คนหนึ่งท่านหนึ่ง ท่านชื่อมหาวีระเหมือนกัน แต่ว่าเป็นนักบวชเปลือย ในทางพระพุทธศาสนาเราจึงไม่นิยม เรียกพระพุทธองค์ว่าพระมหาวีระ มันไป สดไปพ้องกัน พระมหาวีระ ที่จริงพระพุทธเจ้ากล้าหาญกว่าด้วย นะเรียกก็ได้ แต่อธิบายความหมายให้ถูกต้อง พระพุทธเจ้าเป็นมหาวีระแปลว่าผู้กล้าหาญ กล้า ตัดสินใจกล้าทำในสิ่งที่ คนอื่นไม่กล้า เช่นกล้าเสียสละ ประโยชน์ส่วนพระองค์ เพื่อประโยชน์อันยิ่งใหญ่ ของชาวโลก นี่เรียกว่าเป็นผู้กล้าหาญ กล้าหาญอย่างเด็ดเดี่ยว กล้าเอาชีวิตเป็นเดิมพันนะ กล้าหาญ ที่จะมุ่งมั่นเพื่อจะเป็นพระพุทธเจ้าและบำเพ็ญโพธิสัตวบารมี กล้าหาญที่จะสละราชสมบัติ สละพระราชโอรสธิดาเพื่อออก แสวงหาโมกขธรรม ชนิดที่ เข้าดงพงไพร ไม่กลัวตาย กล้าหาญยิ่งไปกว่านั้น ทดลองกับ ครูบาอาจารย์อื่นใดแล้วไม่สำเร็จ ตั้งจิตอธิษฐานเอาชีวิตเป็นเดิมพัน นั่งใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ อธิษฐานว่า เราขอยอมตายถ้าไม่ได้บรรลุพระสัมมาสัมโพธิญาณก็จะไม่ลุกจากที่นี้ตายที่นี้ดีกว่า นี่แหละกล้าหาญกล้าหาญเพื่อจะทำประโยชน์แก่ชาวโลก ถ้าไม่กล้าหาญในวันนั้นก็ คงจะ รักษาประโยชน์ส่วนตนไป ก็ได้แค่เป็นพระเจ้าแผ่นดิน เป็นพระเจ้าจักรพรรดิ ถูกลบชื่อไปจากโลกแล้ว แต่เดี๋ยวนี้ คนยัง ศรัทธาทั่วโลก นี่คือความกล้าหาญของพระพุทธเจ้า